เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำปิ้งย่างเกาหลี สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ครับวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์แพ้ไม่ใช่ไอแม่ย้อย วันนี้เนี่ยผมตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกความนึกถึงความนึกคิดความอยากความใคร่ที่แบบอยากจะกินปิ้งย่างเกาหลีครับคือเมื่อประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่แบบกรุงเทพเนี่ยจะประกาศล็อกดาวน์ครับคือผมอะไปเจอร้านปิ้งย่างเกาหลีร้านหนึ่งเว้ยคือแบบอร่อยมากแล้วแบบราคาไม่แพงด้วยครับทุกคนถ้าจะไม่ผิดเนี่ยราคาบุฟเฟ่เนี่ยจะประมาณแบบ200กว่าบาทครับแต่แบบของกินนี่แบบคุณภาพแบบผมจำได้ครับมีแบบบุฟเฟ่หมู3ชั้นมีเครื่องเคียงนู่นเครื่องเคียงนี่เครื่องเคียงนั่นคือเครื่องเคียงเยอะมากแล้วพอผมกินไปเนี่ยผมก็ติดใจครับมันเลยทำให้วันนี้ครับ ผมว่าอยากจะไปกินปิ้งย่างเกาหลีที่ร้านนั้นอีกครับทุกคนแต่ว่าครับทุกคนแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ย โควิดมาระบาดครับและกรุงเทพเนี่ยประกาศล็อกดาวน์ครับบอกตามตรงครับกูไม่รู้จะสรรหาหรือคำว่าอะไรมาบอกรัฐบาลเลยครับว่าเนี่ยมันควรทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นวัคซีนดีๆไม่เอาเข้าไม่เข้าใจเหมือนกันแดกกันยังไม่อิ่มอีกหรอ พร้อมได้แล้วมั้งนึกถึงคนอื่นมั้งดิครับพี่เข้าใจเปล่าครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำปิ้งย่างเกาหลีสไตล์คนโสดคนเหงาคนซิงคนที่แบบอยู่คนเดียวเหงาเหงาเศร้าส้อยกระดอยกระดกกระดิ้งกระดุงกระแดงกันนะครับผมทุกคนซึ่งผมโชคดีมากครับทุกคนพอดีว่าวันปีใหม่อ่ะผมได้ของขวัญปีใหม่เป็นนี่ครับทุกคนนี่ครับเตานี้ดีมากซื้อที่ไหนผมไม่รู้จริงเพราะผมได้มาฟรีมีแบบปิ้งแล้วก็มีแบบหม้อครับแบบต้มอะไรเงี้ยคือดีมากอีดอกดูดิโก้ปะล่ะโก้แท้เนาะมาก่อนที่เรามาเริ่มทำครับเดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าเอาจริงเนี่ยวัตถุดิบมีไม่เยอะครับทุกคนอย่างแรกครับนี่ครับทุกคนหมู3ชั้นอันนี้แนะนำนะครับใครที่จะทำปิ้งย่างเกาหลีแนะนำให้ใช้หมู3ชั้นเพราะหมู3ชั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรฟินครับเวลาเรากินอร่อยมากๆแต่หมู3ชั้นเนี่ยครับทุกคนมันก็มีข้อเสียเหมือนกันครับข้อเสียก็คือแดกแล้วอ้วนครับแค่นั้นจบไอแม่ย้อยเดี๋ยวจะเอาที่แบบจำเป็นกันนะแล้วก็ไปคือนี่ครับผมทุกคนซอสเกาหลีเขาเรียกว่าซอสโคชูจังครับแต่ว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์กูจะกินยี่ห้ออะไรแล้วแต่เนี่ยอะโชว์เลยก็ได้เขาไม่ได้จ่ายแต่ถ้ากินแล้วขี้แตกก็แบบนี้นะครับอย่างต่อไปครับขาดไม่ได้สำหรับปิ้งย่างเกาหลีก็คือนี่ครับผมทุกคนกระเทียมเห็นไหมกระเทียมที่เอามาทำอาหารเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนส่วนใครที่เอากระเทียมที่แบบปลาพื้นแล้วปอแปะปอแปะมาอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้เข้าใจตรงกันนะไอแม่ย้อยจริงๆเนี่ยปิ้งย่างเกาหลีแค่นี้อร่อยเลยนะเนี่ยแค่ปิ้งแล้วมาจิ้มซอสเนี่ยคืออร่อยแล้วแต่พอดีว่าผมเนี่ยกระแดะครับผมอยากกินเพิ่มผมเลยซื้อนี่มาเพิ่มครับนี่ครับผมทุกคนเห็ดเข็มทองครับแล้วก็มีนี่ครับผักครับอีดอก healthy บาลาเป็นไงอะแต่ว่าครับทุกคนแต่ว่าพอดีผมเจอปัญหาอย่างหนึ่งครับคือผมอยากได้ผักห่อแบบห่อเมี่ยงอะผักห่อเมี่ยงอะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับทุกคนแล้วพอดีว่าผมเนี่ยไปเจอผักอันนี้ครับมันชื่อผักฟิเล ไฮเบิร์กตันเนี่ยชื่อเนี่ยครับทุกคนเห็นปะฟิเลไฮเบิร์กตันไอผักนี้มันใช่ผักที่แบบกินกับเมี่ยงปะใช่ปะหน้าตาเหมือนกันนะใช่เหรอวะใช่แหละเนี่ยผักที่ไว้กินกับเมี่ยงอะใช่เหรอวะใช่ดิน่าจะถูกนะถ้าเป็นผักเมี่ยงครับแล้วก็ต่อไปครับอันนี้กระแดะเองครับอยากกินนี่อันนี้เป็นกิมจิครับอย่างสุดท้ายครับผมซื้อนี่มามาม่ารสกิมจิอันนี้ก็ไม่สปอนเซอร์แต่กูกระแดะไงพอดีว่าหม้อมันมีแบบมีต้มกับปิ้งก็เลยเอามาครับผม อ่ะคร่าวๆมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าจริงๆเนี่ยมันทำง่ายมากง่ายแค่เหลานี่อันดับแรกตั้ง ปัญหาอะไรครับทุกคน ยกอันนี้มาก่อน แย่แล้วครับทุกคนสายมันยาวไม่พอครับ ไอสัตว์ปลั๊กพังใส่กูมีปลั๊กเลยเหรอวะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเก็บปลั๊กกันหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมขั้นตอนแรกนะครับเอาหมูไปล้างหมูแป๊บ เดี๋ยวขอเติมน้ำในหม้อนี่ก่อนครับทุกคน โอ้โหอีกนิดนึงอีกนิดนึงเติมน้ำลงไป โอเคเฟี้ยวฟ้าวกินกล่องแก้วเตาร้อนเร็วมากเตาร้อนเร็วมากอีดอกแป๊บนึงเอ้าที่ปิ้งไปไหนวะ โอเคครับทุกคนมาเรามาทำกันเลยดีกว่าใส่ไปเลยครับหมู3ชั้น โอ้โห โอ้โห ฟังเสียงฟังเสียงทุกคน สวยงามมากครับทุกคน เป็นภาพที่สวยงามมากครับหวังว่าทุกคนคงถูกใจนะครับไอแม่ย้อยมาครับทุกคนระหว่างที่เรารอหมูสามชั้นนะครับเราก็จะมาต้มไอ้นี่กันต้มมาม่าเฮ้ยนี่เตาดีมากเลยเนี่ยเตายี่ห้ออะไรวะร้อนเร็วมากใส่ผงด้วยครับใส่ผงครับเสียดายครับทุกคนกินคนเดียวก็คนมันโสดอะครับให้ทำไงได้ถูกไหมตอนนี้หอมมากกลิ่นแม่งแบบหอมสัตว์หอมแบบหอมมากมาม่าอีกซองละกันเพราะว่าหิวทุกคนได้ยินเสียงปะ หวังว่าทุกคนคงไม่โกรธกันนะครับอันนี้คือผมมาทำให้ดูนะว่าปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเสียดายไม่มีไข่วะไข่หมดเงินหมดครับช่วงนี้เติมเกมเยอะไหนลองดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพุ่งแป๊บนึงแป๊บนึงขาดนี่ไม่ได้ครับทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเวลาเรากินพวกแบบปิ้งย่างนะครับนั่นก็คือนี่ครับทุกคนกระเทียมใส่ไปเลยครับ กระเทียมเนี่ยตัวอร่อยเลยผมไม่อยากโม้ใครไม่เคยกินรีบกินครบยังวะ ทำไมกูไม่ใส่ทีเดียววะวิหอมมากที่ดอกห้องกูมีแต่กลิ่นปิ้งย่างแล้วเห็ดเข็มทองครับใส่ไปเลยครับเอาให้จุๆเอาให้แบบแน่นๆเยอะไปวะ ระหว่างนี้เราก็รอครับระหว่างรอครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแกะน้ำจิ้มครับเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มกลิ่นหอมมากครับทุกคนนี่ครับนี่คือหน้าตาน้ำจิ้มครับแดงๆอย่างนี้นะ น้ำจิ้มเกาหลีทั่วไปครับอร่อยอร่อยเลย เมื่อไหร่สุกวะชิ้นมันหนาครับทุกคนมันเลยสุกยากชิ้นมันหนานะสุกยังไงเร็วๆดิสุกช้าจังอะกูหิวแล้วนะมีเรื่องนึงครับที่แบบบางคนอาจจะไม่รู้นะคือผมอะเป็นคนที่ชอบกินปิ้งย่างมากถ้าเกิดเลือกระหว่างปิ้งย่างกับชาบูอะผมจะชอบกินปิ้งย่างมากกว่าครับเพราะรู้สึกว่าปิ้งย่างมันแบบมันได้ feel แบบกลิ่นของเนื้อง่ายกว่าอะไรเงี้ยชาบูมันก็อร่อยแหละแต่ว่าเฉยๆครับกับชาบูชอบปิ้งย่างมากกว่าโดยเฉพาะปิ้งย่างเกาหลีผมชอบมากแล้วผมอะเคยไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยประมาณแบบ 3-4 ประเทศแล้วครับเคยไปแบบญี่ปุ่นเคยไปแล้วอเมริกาเกาหลีไต้หวันฮ่องกงเนี่ยไปมาทั้งเนี่ยแต่จากประเทศที่ผมไปมาผมชอบอาหารเกาหลีสุดครับคือผมรู้สึกว่าอาหารเกาหลีมันถูกปากคนไทยอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมป่ะนะแต่ผมรู้สึกว่าอาหารชาติอื่นๆอ่ะมันจืดกับทุกคนแต่เกาหลีเนี่ยมันแบบมันมีรสชาติอ่ะแล้วก็มันเหมาะกับคนแบบโคเรียอย่างพี่อะครับน้องๆ ถึงหน้าพี่จะโคราชอ่ะแต่สัญชาติพี่โคเรียนะครับ เข้าใจป่ะไอ้แม่ย้อยแล้วก็มีเรื่องนึงครับทุกคนอันนี้สำคัญมากเวลาเรากินพวกแบบมาม่าเกาหลีอ่ะเราต้องต้มนานๆนะครับมันถึงอร่อยหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะว่ามาม่าเกาหลีกับมาม่าไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะหมายถึงตัวเส้นนะครับเส้นมาม่าเกาหลีอ่ะมันจะหนากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบบต้มให้มันเดือดๆให้มันแบบปุดๆๆๆๆครับแล้วเส้นมันจะนุ่มแบบเคี้ยวแล้วแบบ ฟินนะแล้วมันจะฟินนี่ดอกเข้าใจเปล่ากระเทียม ขอซัดกระเทียมก่อนละกัน โคตรฟินเช้าอ่ะกูหิวแล้วเนี่ยหรือเอามาหั่นก่อนวะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวหั่นก่อนแล้วกันจริงๆเนี่ยถ้ากินที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีเนี่ยมันจะมีกรรไกรให้ครับเพราะผมไม่มีผมเลยต้องใช้มีดมันยังไม่สุกหรอกแต่หั่นก่อน อุ้ยอุ้ยซัดหมูหล่นไอ้แม่ย้อยเลอะเลยต้องเรียกแม่บ้านอีกแล้วนี่ครับทุกคนเรามาหั่นกันดูน่ากินปะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวไปปิ้งต่อปิ้งต่อคลิปนี้คนด่ากูแน่เลยแบบพี่เป็ดกินยั่วอีกแล้วพี่ขอโทษครับน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจ น่ากินป่ะครับทุกคนอาฮะ เออ โอ้โหแอะแฮ เอาไปปิ้งต่อครับปิ้งไปเลยลูกพ่อโอ้โหฟังเสียงฟังเสียงเด็กๆฟังเสียง นี่ครับทุกคนนี่ตอนนี้เนี่ยมาม่าเราก็นี่เรียบร้อยแล้วเดือดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวรอแป๊บอีกแป๊บหน้าสุกแล้วทุกคนดูเห็ดครับจิ้มน้ำจิ้มครับ ตอนนี้มาม่าของเราก็สุกแล้วครับทุกคนเส้นหน้านุ่มแล้วมาชิมกันขออนุญาตครับคือหิวมากวันนี้หิวมาก โคตรฟินแป๊บนึงต้องมีนี่ด้วยกิมจิกิมจิ มันอร่อยหรือกูหิววะเนี่ยฮะซัดใหญ่เลย เมื่อไหร่กูได้กินหมูอะเมื่อไหร่กูได้กินอ่ะนานจังนั่งรอก็ได้ กูบอกเลยคลิปเนี่ยใครเห็นก็ทนไม่ไหวขนาดผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยผมยังอดใจไม่ไหวเลยชิ้นนี้สุดครับทุกคนนี่นี่ครับชิ้นนี้ครับ โอ้โห เช็ดแค่ยังกับไปกินร้านคือมันใช่เลยพระเจ้าจอร์จ ร้อน เสียดายครับทุกคนกินคนเดียวถ้ามีเมียนะ ฟินกว่านี้บอกเลย กินผักได้ครับทุกคนกินแต่เนื้อเดี๋ยวขี้ไม่ออกเนี่ยครับดูวิธีกินนะครับทุกคนนี่หมูหนึ่งชิ้นจิ้มน้ำจิ้มครับไข่ห่อกระเทียมกระเทียมไม่และตัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเตาร้อน ไม่มีอะไรพูดอร่อยอร่อยมาก แต่ถ้าเตาถ่านจะอร่อยกว่านี้หวยออกยังหวยออกยังหวยเดี๋ยวให้ดูเลยวันที่ถ่ายตอนเนี้ยนี่ครับ วันที่1ครับกรกฎาคมครับตอนนี้4 โมงแล้วหวยออกแล้วผมซื้อหวยไปครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู14184250ออก17กูมี1418ออก17โดนแดกเต็มๆไอ้แม่ย้อยไม่เป็นไรครับกินต่อครับความสุขของคนเราครับ ทุกคนจริงๆคลิปนี้ผมไม่มีอะไรพูดครับอร่อยต้องหมายความว่าอร่อยไม่มีอะไรพูดครับ เนี่ยประมาณ200 บาทครับทุกคนเนี่ย200 บาทอิ่มหมู100กระเทียม10 บาท20มั้งมาม่า10 กว่าบาทแค่นี้ครับอร่อยแล้วน้ำจิ้มแพงหน่อย80 บาทแต่แค่นี้คือฟินแล้วเนี่ยครับทุกคนแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วครับไม่ต้องไปถึงขนาดแบบโอมากาเสะหรือแบบอาหารมื้อละหมื่นเลยครับเนี่ยครับบ้านๆอะไรก็อร่อยครับถ้าเรากินกับคนที่รักแต่บังเอิญกูไม่มี อร่อยสัตว์ทำง่ายมากครับทุกคนซื้อหมูมาใส่ไม่ต้องหมักไม่ต้องหมึกอะไรแต่อย่างที่บอกนะข้อเสียก็คือแดกแล้วอ้วนครับใครยังไม่เคยกินน้ำจิ้มนี้ลองกินนะน้ำจิ้มเกาหลีนะโคชูจัง อ่ะครับทุกคนเดี๋ยวผมกินโชว์ทุกคนแค่นี้พอแล้วกันเพราะนี่ก็เสร็จแล้วครับนี่ก็แบบพร้อมกินได้แล้วอะแต่ก่อนจากกันเดี๋ยวแบบเราจากกันไม่ได้แบบภาพน่ารักน่ารักแล้วกัน ร้อนอ่ะครับสุดท้ายครับทุกคนเดี๋ยวเราจากแบบคอมโบชุดใหญ่ครับ กระเทียม กิมจิ ตามด้วยผัก เข้ารู้ว่าจากคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับช่วงนี้นะครับถ้าใครแบบอยู่บ้านนานๆแล้วเบื่อไม่รู้จะกินอะไรเงี้ยลองทำเมนูนี้ได้นะทำง่ายครับมีแค่แบบหมู3ชั้นหรือใครไม่ชอบหมู3ชั้นเนี่ยอาจจะกินเนื้อหรือแบบอะไรก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าหมู3ชั้นอร่อยสุดแต่สำคัญสุดนะครับทุกคนน้ำจิ้มนี้ครับโคชูจังยี่ห้ออะไรก็ได้ครับอร่อยเลยแค่นี้พอครับอย่างอื่นเนี่ยจะมีไม่มีแล้วแต่คือแค่2อย่างนี้คืออร่อยแล้วจริงถ้าจะกินกับลีโอนะ น้ำลายสอ <laughs> หยอกเล่นกินธรรมดาก็อร่อยแล้วครับผมทุกคนแต่คลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับภายนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนก็ต้องไปลาครับเพราะว่าลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย